เริ่มมีแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์รัสเซียยูเครนในเวลานี้ค่ะล่าสุดนะคะในวันนี้ค่ะสำนักข่าวต่างประเทศนะคะก็ได้มีรายงานค่ะอ้างจากสื่อต่างประเทศหลายๆสำนักเลยนะคะว่าทางด้านของ Big Boss ของทั้งรัสเซียเองแล้วก็ทั้งสหรัฐเองนะคะมีการแย้มกันค่ะที่จะมีการเจรจาสันติภาพในที่สุดนะคะก็หลายฝ่ายเองก็พยายามที่จะรอมชอมมากขึ้นนะคะถอยกันคนละก้าวมากขึ้นค่ะเพื่อที่จะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพตามที่บทสูตรของทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยก็เช่นเดียวกันค่ะอย่างล่าสุดในช่วงบ่ายวันนี้เราก็จะได้เห็นข่าวเรื่องของการที่ทางด้านของ ยู เอ็น ทางด้านของตะวันตกเองนะคะก็มีข้อแลกเปลี่ยนค่ะยื่นหมูยื่นแมวกันกับรัสเซียนะคะเรื่องของธัญพืชเนี่ยแหละค่ะที่กำลังจะหมดวาระลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะในช่วงกลางเดือนนี้ค่ะเพื่อแลกเปลี่ยนกับระบบเงินของรัสเซียนะคะการโอนเงินระหว่างประเทศของรัสเซียเนี่ยแหละค่ะก็ถือว่า ช่วยๆกันไปนะคะก็ยื่นหมูยื่นแมวกันไปค่ะในเวลานี้นะคะ ส่วนทางด้านของผู้สมัครรับเลือกตั้งของสหรัฐนะคะที่เป็นตระกูลเคนเนดีค่ะเขาเองก็ออกมาเปิดเผยในวันนี้นะคะว่าไม่เห็นด้วยค่ะกับการที่จะรับให้ทางด้านของเคียฟเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้แต่อย่างใดนะคะส่วนทางด้านลาฟรอฟเองค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนะคะวันนี้ก็ไปประชุมอาเซียนที่อินโดนีเซียค่ะไปพูดนะคะว่ารัสเซียเองก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสเสมอสำหรับการเจรจาสันติภาพนะคะเพราะว่าการเจรจาแล้วก็สันติภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยสำคัญกว่าหน้างานเสมอค่ะส่วนทางด้านของเออร์โดกันนะคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่มีบทบาทสำคัญในการที่จะไฟเขียวให้กับสวีเดนเข้านาโตไปเรียบร้อยแล้วนะคะทางด้านของเออร์โดกันเองก็โยนหินถามทางต่อเลยค่ะว่าเขาเองก็เสนอตัวนะคะที่จะในการเป็นกาวใจในการที่จะเป็นทุนกลางนะคะในการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยแหละค่ะก็หลายๆฝ่ายนะคะก็พยายามเดินหน้าค่ะที่จะให้มีการเจรจาเกิดขึ้นได้ในที่สุดนะคะแล้วก็ทางด้านของรัสเซียเองก็ออกมาเปิดเผยในวันนี้แหละค่ะว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งรัสเซียเองนะคะแล้วก็ทางด้านของสหรัฐเองค่ะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะคะก็คงเดินหน้าสำหรับกระบวนการเจรจาค่ะแต่ว่าในฉากเบื้องหน้าแล้วนะคะก็ต้องสร้างความได้เปรียบ ก่อนการเจรจานะคะล่าสุดตะวันตกเองก็ไม่ได้ให้เคียฟเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นะคะแต่ก็จะส่งเครื่องไม้เครื่องมือจอบเสียมเข้าไปให้เนี่ยแหละค่ะถึงแม้ว่ารัสเซียจะปรามแล้วก็ตามนะคะแต่ก็ยังยืนยันที่จะมีการส่งเครื่องบินไปให้ตามที่เคียฟต้องการละค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะหาทางลงกันแล้วล่ะค่ะ